ดบักแสบสิมาโรงเรียน ก็จะสิปิด สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุคน โอ้มึงจนสิเขาสิปิดบ่แสบฮะเออยามมื้อเช้าให้แม่มาส่งยามมื้อแลงให้เขามาหาบต้นเพลมากินข้าวนำอา
ตอนเพลงกินข้าวกันจ้านะ
ยินบ่เออ มีหยังก็กินแล้วอาจำปลาแดกก็จำสบายดีบ่ลุง
สวัสดีป้าลุง
เอ้ยนี่สิย้านหยังโรงเรียนก็ใกล้ๆมันเว้าเป็นแล้วมันสิยากหยังบ่
อืม
เจ้าสิมีน้องอีหลีบ่ฮะให้อาเด้อ
บ่ให้
เป็นหยังมาอำแพงบ่ให้อาติมาหาเป็นหมู่อันน้องกรนี่
ยางหลบมา
ฮะ
ยางหลบ
ในไสมีหยังแหน่เนี่ย
มันจะยางหลบกระปุกหนึ่ง
ดีใจนำน้องมีเด้อสิมีน้องแล้วนี่เอ้ยมาโรงเรียนใจเออถือเงินมาเสียอยู่บ่ถือเงินมาเสียอยู่บ่เออเขาเอาผ้าคือเนาะแสบมาโรงเรียนแล้วเบิ่งคุณยายอันแม่ใหญ่แม่ใหญ่ซื้อสูตรให้ตั้งแต่พู้ตั้งแต่สิได้แหละหาก็อันอันนั้นเนาะก็ว่าแล้วหาก็ว่างเนาะเกี่ยวข้าวพอน
เดี๋ยวจะได้ปลาลูกนะลูก
สวัสดีป้าลุง
อืม
เออ
บ่ใช่
ว่าจะมาผ่าเรื่องแล้วพะยังนั่นนี่ก็เลยมันเลยมาผ่า
อืม <coughs> โอ้ยนางแม่นอหลีบ่
แม่
แซ่บให้อาเด้อแซ่บอาสิเรียกกันนะครูกับไอ้กร
บ่ ไม่ยิ่งเฮาบ่มัก
บ่ให้เด้อ เออมาค้างอยู่ได้ผู้หญิง
อืม
บ่
อืม
แม่มึงสิได้ผู้หญิงติ
อืม
<laughs> แม่นบ่ออกมาเจ้าว่าหำปลาลอจ้ะ
ลูกบักชิน
โดยโดย <coughs> ว่าพี่นางจักเดือนแหละ
เขาสามเดือนแล้วบ่จักบ่จักว่าเจ้าของอยู่เลย
โอ้ยลูกสองลูกสามยังสิบ่ฮู้
อันลูกสาวลูกสาวก็แม่นแบบว่า
มันบ่นแปลกแนวใดบ่
แม่นแบบแบบข่อยบ่ได้เป็นวิมเดือนมาสี่เดือนเนาะ
เออ
เลยว่า
บ่เคยห้ามบ่คือว่าจั่งใด
สี่เดือน บ่
บ่เคยห้าม
อืม
อืม
บ่ได้เป็นมาก็เลยว่าบ่มันบ่มาก็เลยก็กินตลอดยาคุมนะกะ
เออ ก็บ่ได้ตรวจ
บ่เราบ่ได้ตรวจแต่ว่าบางช่วงเกี่ยวข้าวมันคุมเนาะเมื่อยหั้นนะ
อืม
อันเป็นหยังเด้กูคือเมื่อยผัดไข้นำหั้นนะ
ไปได้ไหม
เออ
ไปกัน
ก็เลยไปตรวจเบิ่งเขาเพราะว่าไข้เลือดเหนียว
อืม
หมอเขาเว้านะ
อืม
เขาเรียกเขาสโลม
พอพอตกแล้วครับ
เขาพันซีซีไปได้เขาสโลม
ปาดโต
คงว่าเจ้าของเมื่อยบ่ฮู้เนาะบาดนี้มันเจ็บนมบาดนี้
อืม
นมมันคือเบ้งว่ะก็เลย
อืม
บ่แน่ใจนะเลยไปซื้อแนวมามา
อย่าเฮ็ดมันสิถึกนะ
มาแตดเบิ่งเพราะว่าขึ้นอู้สองขีด
ขึ้น <laughs>
จะมาลอย เขาเป็นลูกผู้เดียว
ลูก ลูกเพิ่นใหญ่แล้วบ่
เลย อายเบิดป้าลุงอายเบิดลูกเบิดเต้า
อายไผอายุก็จังอันนั้นอ้าวรถแหละ
เอาอยู่ลูกก็บ่ได้พร้อมจักคน
เขา บ่พร้อมแนวใด เขาบ่พร้อมให้เอาหรือว่า
เขาบ่พร้อมให้เอาเขาย่านแม่เป็นถูกเขาอ่ะ
ฮะ หัวถูกสิเฮ็ดได้ไดตั้งสามเดือนแหละ
มัน
เออ
ถูก
อืม
เสียง
สมมุติว่า เอาออกนี่ก็เลือดนี่หลายเด้นี่
อร่อย
แม่นก็เลยว่า
ยันเจ้าของแล้วเมื่อย
ผัวกับ
มากินมัน
ผัวเยี่ยมกับ
พอมา
เออปิ่งแล้วก็เห็นกัน
แล้วสี่สิบปลาย
เท่าใด ผู้
จะอ่อนแล้ว
แล้วก็ยัง
สี่สิบแปดเรา
หาจนอยากหาสิบเนาะ
อืม
ปานนี้
ข่อยก็หาก็ได้
แล้วก็ยังแข็งแรง
สามสิบหกข่อย
หมดเลย
หา
กิน กิน
มันก็ยังบ่อันนั้นอยู่
ได้ก็สิยากหยังวะ ก็เอาให้ของอาของอาได้เลี้ยงวะเขาเจ้าเห็นอยากเลี้ยงอยู่วะเขาเจ้าบ่อยากเลี้ยงวะออกมาก็ให้เขาเจ้าไปเลี้ยงเอาวะ
อืม อืม อืม
ในเนี่ย
โอ้ยไผสิไปให้ได้วะ
จุเพิ่นว่าแนวใด <laughs> ก็ได้ออกมาเป็นคนน่ะบ่ขนาดหมายังขอกันแหละ
เออ
ลูกแฮ่งกระเต็กแล้วนี่
ก่อนเรื่อง
ขนาดน้อยๆยังหวงเลยนี่
อืม
หาอยากได้ผู้หญิง
ครับ
เอ้าเหี้ย <laughs> บ่
ครับคนนี้คือสิเป็นแม่หญิงนี่ดอก แม่
เป็นแนวใด
ก็จะเป็นแม่หญิงน่ะ
พันหรือว่าจั่งใด
พัน คือพวกบี้เนี่ยพันว่าได้เป็นผู้ชายก็เป็นผู้ชายเนาะ
อืม
ผู้นี้น่ะพันครั้งแรกน่ะเขาเอามีแต่สอยแต่แว่นนั้นมาให้หั่นน่ะ
อืมก็มันก็สิซับเนาะของอีเยี่ยมบักมอดห่วย
แม่น
หมู่นี่เพิ่นมาผู้ชายเนาะ
อืม แต่ว่า <laughs> จะเป็นแม่หญิงอยู่หลายกว่า
ลืม อืมคันผู้หญิงก็ว่าก็ดีแฮ่งก็ดีแล้ว
อืมพันว่าเขาเอาสินเอาผ้าแพรเอาเอาต่างเอาหยังมาให้วะ
ใช้หิมนี่นั่งนำแม่นี่
หามซื้อแหละ
การถือจั่งใดจั่งได้ไปโรงเรียน ยามมื้อเช้าให้แม่มาผากนี่บ่ ตอนเพลแล้วก็กินข้าวนำอาตอนแลงอยากให้เขามารับ มันอยู่ได้แล้ววะ
ได้
อืม ได้
โรงเรียนมันใหญ่
ก็สิบ่ให้ฮะแม่
บ่ให้ดอกใหญ่จนบ้าแล้ว
โอ้ยแม่
ใหญ่แล้วแหละ
บ่ให้ดอก
โอ้ยน้องจะออกมานี่เขาก็สิไปเอาแล้วแหล้ว
เลยสิไปอั่น สิไปปากท้องบ่ปะ
แม่นค่ะ
สี่เดือนติเขาเจ้ารับ
สี่เดือนบ่
อืม ช้าบักหำ
ไปเบิ่งมันบ่ได้ใกล้ลางเทื่อเขารับลางเทื่อเขาเปลี่ยนกฎใหม่
จักแหละตอนเฮาบักหำน่ะสี่เดือน
เออ ตั้งสามปีเลย
ไป ไปสองเดือนน่ะเขาเจ้าบ่รับ
ก็บ่ฮู้ว่ากะจักเดือนเขาว่าจะเข้าสามเดือนแล้วว่ากะเอาซื่อๆแต่ว่า
ไปได้ไหม
จักแล้วเว้ากับปานมันสิอันนั้นโลดเนาะของเม่นเม่นบ่มาน่ะสี่เดือน
อืม
แต่ว่า มันอยู่น่ะจักสิอยู่ตอนจักเดือนแฮะ
จัก แม่นจะสิอยู่ตอนใดก็บ่ฮู้แต่ว่าคันไป
คันนั้น
ไปกวดเบิ่งรู้จักดอกคัน
คันคันเอ็ก
เอกเบิ่งนำหมอเดือนน่ะ
คันอยากรู้น่ะ
นำหมอเดือนน่ะเนาะ
เราก็มีบ่เด็กเลย
มี
มี
เออ
คือนางเวิร์กมาก็ได้หาเดือน
ผู้หญิงผู้ชายน่ะ
บ่ทันนั้นได้รู้จักบ่จัก
เออ
จักมันยังหนีบไว้อยู่
มันยังบ่รู้จักเพศแล้วมันยัง
อืมมันยังเสื่อง
แม่
น้อย
บางคำน่ะสี่เดือนปลายก็รู้แหละ
น่ะผู้มันเปิด
หำโลด
เออผู้มันเปิดเนาะ
แม่นี่บ่เชื่อแหล้ว
เออ
หาเดือนไปใหม่
อันนั้นมันยังหนีบไว้อยู่ว่าซั่นยังเห็นบักขาตีนมันก็แว่อยู่ซั่นน้อยๆนะ
สี่เดือนบางคำน่ะสี่เดือนปลายรู้โลด บ่ได้เสื่องได้หมอนี่บ่ได้อายเฮ้ยมันถึกบ้าเด้อลูก ดีใจนำน้องแสบจ้าสิได้น้องผู้หญิง ไม่เพิ่นอยากได้ผู้หญิงเพิ่นว่า เนาะ
เออไอ้แสบ
ผู้ได้ผู้หญิงก็บ่เอาข้อยก็สิเอาคือกันเลยแสบเอ้ย
เอา
ไอ้
จ้าดาวผู้ชาย
ไอ้แสบใหญ่แล้วเอาน้องได้สบาย
เอ้อผู้ชายนี่น่ะ อ่าได้ผู้หญิงผู้ชาย
ไหนเพื่อนกาเอาอีผู้ชาย
บ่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  สิถาน้องเจ้าผู้หญิงนี่
ว้าว ตาตาสั้นตาหลอกไงครับก่อน
เอาบ่ เอาน้องอีสานนี่เอาไปเลี้ยงกันแล้วนี่เลี้ยงไงแล้วนี่เอาบ่
เออว่าป่ะ
เอาไปโลด มันด่าเก่งได้
ลีไหน มาโลด
เออเอาเมื่อน้ำล้น
เลี้ยงไว้บ่เงินซื้อให้เรากิน
ไว้
มาทำเมื่ออยู่น้ำไม่แสบบ่ ฮะ
แม่ นุ่นเอาดูที่บ้าน
น่ะ
นี่เห็นบ่นี่มันเก็บเงินมาให้เลย
สิบบาท
เห็นบ่เงิน
ดูหูจักเขาเล่นเขาก็น้อย น้อย
เด้อแซ่บ
ว่าอีลุงบ่ได้ไปย่างเขียดบ่
บ่ได้ไปมันบ่ค่อยได้เด้เดี๋ยวนี้
มันหนาวเนาะ
อืม
เออคันบ่
อ้าวเพิ่นไปมื้อน่ะการ
ปะ
ได้กระปูคาย
ไว้
จากตัวเฮ้ย
ดีใจนำค่ะ
ลูกมัน
กระปูคายมาตัวน้อยๆนะพี่
ได้ลูกเป็นลูกคนใหม่แล้วพี่น้องเอ้ยเป็นผู้ที่สี่
ไปกันนี้
คือว่ายาก็กินตลอดบ่ปะ
ตั้งชื่อไว้แล้วบ่
ไปได้ไหม
กินก็ยังยังอยู่ยาเดี๋ยวนี้ค่ะ ยังบ่ทันได้เบิดซ้ำก็นั่นน่ะ
มันจะ
ยาหมดคุณบ่จัก
อย่าเบิดคุณ
เห็นยาบุตรคุณ
มันสักมันอยากมาเกิดเท่านั้นแหละ
อืม
ยาเบิดคุณยาเบิดหยังแหละ
อืม
มันแบบมันแบบบ่ได้ตั้งใจเลยหั้นนะแบบบ่รู้เรื่อง
ลังมัน วันเขาอยากมาเกิดเข้ากันห่วยกินอยู่นะลอยเห็นบ่หลายคนมันผ่านร้ายนะ
อีแมว
แบบจะว่าเจ้าของไข้ครั้งแรกหั้นยังว่าน่ะ
ก็เลย
อืม
เอาไว้
บ่ได้จักว่าเจ้าของอยู่
มันเมื่อยบ่
ไปโดดทำเอาเลยเลย
ไม่เมื่อยหั้นนะว่า คงบ่เคยไข้จักเทื่อเนาะ
เอาไว้ ไม่เป็นด้วย
อืม
อันแบบแบบหั้น
ไม่
ใช่เลย
นี่ก็เคย
เหมือนใครเมื่อยนี่ยังธรรมดาอยู่ได้ขัดเจ็บนุ่มนี่ยาแล้วได้เจ้า
อืม
ท้องโลด
แม่นแล้วได้จ้ะ
เจ็บนมแล้วอ่ะประจำเดือนสิมาแล้วอ่ะ
อืม เจ็บนม
แล้วก็โอ้
นมดำ <laughs> แม่นแล้วนะน้องพี่
แม่
<laughs> เออ
ก็มาตกใจค่ะโอ้ยนอนบ่หลับนั่งอะไร
สาร จังมาขีดเราเลย
มาคิดแล้วแบบเจ้าของกับ
ตานกู
ลูกใหญ่แน่เนาะเพราะว่ามันยังสิมามาเป็นภาระอีกหั้นนะ
อืม
ก็เลยโอ้ยเฮ็ดได้ดอ
วันนี้บักแสบเอาน้องได้ นะแสบ
หัวเอามันหันกันเลย
อืม
จากปีแล้วก็คนนี้นะเจ็ด
เจ็ดได้เดือนสองนี่คือที่เจ็ดนี่เจ็ดเต็ม หนึ่งปีปลาย
เจ็ดปีน้องห่วม
เดือด
โอ้ก่อนน่ะสิบเอ็ดปีสองปีผู้เรียน
เนาะ
บ่าก็อย่าดื้อแล้วก็ลูก
จังหน่อยจะว่าปลาลุงจะว่าเฒ่าแล้วก็ยังเอา
มันสิอันนั้นเนาะ
ถ้าสิไปอันนั้นได้เนาะ
ถ้าแม่น
<laughs> เฒ่าก็ยังเอาลูก
การ
กู
มันจำเป็นนี่แหละเนาะ
อืม มันลอยเห็นจังนั้น
นี่ก็บ่อยาก
มันยังมาเกิดนำนะตัวคน
จังก็ถือเม็ดที่เขาเจ้าเฮ็ดแล้วก็ผสมลูกใส่
พูดบ่จัก
<laughs> เออ
ยาคุมก็ได้ มันก็เลยมาเกิด
ไว้เลยเนาะแนวนี้เนาะ
ไม่ใช่นั้นอีก
แม่นถ่ายป้ากับอ้าย
มาพาลูกมาโรงเรียน
บ่ไหวเด้อ
ไม่ใช่นั้นอีก
ไปไปเขาไอ้บี้
เอ็น
ฟังละ
ไปสิว่า
ถือ
ผสมเม็ดแล้วให้มีลูกหัว มันก็สิได้
ไป
ถูกยาถิ่มแล้วนั่น <laughs> ไป
เพราะว่าแต่ว่ามันผิดพลาดมันจักอย่างนี่แหละเพราะว่า
อืม มันยังว่าเกิดหั้นแหละ
อืม ครั้งแรกนะ
ไปเข้าอยู่สีสว่างแต่ว่า
อยู่กินมาเป็นเท่าใดปีได้ซะมันก็เห็นบ่เห็นมีซะ
นี่นะเขา
พะเต็น
ครั้งแรกนะข่อยพันหวังเอาเอาหญ้ามาแซงลงมาเด้
อืม
พันแล้วเรามานอนน้ำข่อยก็ยังซองเถื่อเถื่อที่ซองเอาต่างคำให้ข่อย
อืม
ข่อยข่อยบ่เอาบ่ประสบแต่หูปั๊บไว้
อืม <laughs> โอ้เพิ่นสิมาพากลูกนำพี่น้องเอ้ยไปละ
ย่านแต่เขาให้ไปเข้าสีสว่างเด้อไอ้บี้เอ้ย เจ็ดปีเลย
อืมเนาะ
เข้าปหนึ่งข่อยว่า
จังได๋ย้าน บ่แรกๆน่ะย้านเขาก็สอนก่อนแล้วมันทันละเป็นเด้ ไปแล้วพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ